ำนิสสันเอลิสจากสาขาเกษตรนวมินทร์โอ้โห วันนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว สองแบบ สอง สไตล์ สอง บุคลิกภาพนะคะแต่งหน้าทาปากใส่สูทผูกไทกับแนวสปอร์ตต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้เขาบอกว่ากระแสเนี่ยกำลังมาแรง Quiet Luxury นี่เขาเรียกอะไรนะพี่นุ่ม Quiet Luxu พูดผิดใช่ป่ะพูดถูกป่ะ <laughs> Luxu Luxu ดูเลย คันนี้จะเป็น Terra Sport นะคะแต่ตัวนี้เป็นรถ test drive เห็นการตกแต่งที่มันแตกต่าง ก็คือจะไม่ได้พ่นดำคุณบราแอนเดอร์สันบราซิลเนี่ยเขาไม่ชอบพ่นดำเขาชอบตกแต่งมาทางนี้เลยฮะมาทางนี้เลย ด้านข้างก่อนเลยป้าบก็ให้ มับก็ให้มาตรงนี้ ไม่รู้แพงอะไรกันนักกันหนาเนี่ยด้านข้างเนี่ยกันรอยกันกระแทกเนี่ยชุดนี้จะมีสี่ชิ้นนะชุดแพ็กเกจ black เนาะประมาณ หมื่นสามพัน ยังไม่ VAT หมื่นสามหมื่นสี่เนี่ยประมาณนี้ก็คือกันรอยกระแทกนะกันกระทงกระแทกด้านข้างเวลาเปิดประตูแล้วก็มีเบ้ามือแท้มาให้นะคะอันนี้เขาจะผสมผสานกับชุดอันติลิตี้ด้วยก็แถมเต็มๆไปเลย สองหมื่นหมื่นกว่าบาทก็แถมได้นี่อ้าวใส่ฝาธงฝาท้ายไปนะฮะตัวนี้เขาก็มีนะเดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเน้นตกแต่งเป็นอุปกรณ์นะจะไม่ได้ตกแต่งแนวพ่นดำก็จะมีฐานท้ายแต่จริงๆมีตาข่ายยังไม่ได้ใส่มาให้มีตาข่ายนะฮะตัวนี้นะครับก็ เน้นแต่งในเรื่องของเขาไม่ได้เรียกสปอร์ตเขาเรียกความสวยงามเน้นเป็นอุปกรณ์มากกว่าอ่ะถ้าถามว่าแต่งในตัว หนึ่งห้าหนึ่งเก้า ได้ไหมแต่งได้แต่งในตัวสปอร์ตสีเทาลัมโบได้ไหมแต่งได้สบายๆเลยแต่จริงๆถ้าสาดหลังคามาหน่อยใส่นี่มาหน่อยจะเต็มนะว่าจะสวยมากกว่าแต่คุณแอนดรเอนเดอร์สันเนี่ยเขาไม่ชอบนะฮะก็เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งว่าเป็นยังไง อันนี้เขาไม่เอาคิ้วล้อ บอกแล้วเขาไม่เอาคิ้วล้อเขาไม่เอาตัวอักษรตัวนี้เขาไม่เอา scuff plate เขาไม่เอานะฮะด้านนี้นะฮะสปอร์ตสปอร์ตอย่างนี้ก็เดิมๆเหมือนที่เราชุดแจ้งเกิดเลยชุดนี้ชุด สาดหลังคาดำชุด Midnight ใส่เข้ามาก็จะมีตัวอักษร Terra โลโก้ตัวนี้นะฮะกันชนหน้าหลังสีดำนะมีฝาครอบดำอ่าล้อสีดำตัวนี้อันนี้เน้นเน้นความสปอร์ตเน้นเน้นแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆหล่อๆกระจกแก้มต่างๆแล้วก็หลังคาดำก็เดิมๆเหมือนที่เราแต่งแต่ทีเนี้ยถ้าลูกค้าเนี่ยจะไม่เอาแนวนี้นะก็สามารถแต่งแบบนี้ได้ก็เอาชุดแพ็กเกจตัวนี้ไปใช่ไหมกันกระแทกข้างชุดนี้ชุดอันติลิตี้แล้วก็ชุด Midnight อ่ะสปอร์ตอ่ะไปใส่ได้นะคะก็ รอ รอไม่ธรรมดารอแบบ Quiet Luxu สำหรับโปรโมชั่นนะคะใกล้กับงานมอเตอร์โชว์อาทิตย์หน้าก็มอเตอร์โชว์แล้วดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ งวดอัตราดอกเบี้ยปกติก็ ส่วนลดพิเศษแสนห้าบวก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  เดี๋ยวเขาบอกว่าให้ส่วนลดเกินแคมเปญ Easy Pay ผ่อนสบายสบายได้ ถ้าเป็นรุ่น E ก็ยังมีอยู่นะ Terra E ก็ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน ใช่ไหมหมื่นสี่กลางๆหมื่นสี่ปลายๆประมาณนี้ก็รับรถกันได้แล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือตัวสปอร์ตเนาะที่เป็นสีเทาลัมโบตอนนี้ก็จะเหลือที่เป็นสีขาวมุกสีเทายังไงก็ทักทายมาถามกันได้นะคะว่าดาวน์น้อยผ่อนสบาย หรือต้องการดอกเบี้ยศูนย์ได้ถึงกี่ปีกี่ปีก็ทักทายมาคุยกันสำเนาเล่มรถเก่านิสสันส่วนลดพิเศษ หมื่น บาทนะแล้วก็ในเรื่องของสิทธิข้าราชการอีก หมื่น บาท ไม่ใช่ข้าราชการก็มาคุยกันสำหรับคนพิเศษเนี่ยมีอะไรพิเศษพิเศษให้เสมอนะคะนะคะยังไงก็ติดต่อมาดูรถที่น้ำได้ที่นิสสันเอลิสสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ เอ็น ดับเบิล เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สองห้า พบกับน้ำที่นิสสันเนี่ยค่ะ เกษตรนวมินทร์ไม่ไปไหน